หยุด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 เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ถ้าคุณไม่อยากปวดมือ อย่าหาเล่นโหมดนี้เป็นอันขาด ผมบอกไว้ก่อนนะ เตือนแล้วนะ รีวิวอัปเดต Nightmare ในเกม TDX เอาล่ะเกมนี้นะก็ห่างหายกันไปนานนะ นี่คืออัปเดตใหญ่ Nightmare นะ เป็นอัปเดต ห้าจุดศูนย์จุดศูนย์ นะ สิ่งที่มาใหม่เลยได้ก็คือแน่นอนครับ map ใหม่นะ มีโหมดใหม่ระดับ Nightmare นะนี่เป็นตัวไฮไลท์หลักเลย tower ก็จะมีใหม่มา สี่ ตัวนะครับ ก็จะมีนี่ตามนี้เลยรายชื่อตามนี้เลยนะครับ แล้วก็มีสกุลใหม่นะครับ สกุลนี่เขาเรียกว่าเป็นคริสตัลนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจนะ อาจจะเป็นทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะครับ คุณสามารถไปแลกกับพ่อค้าที่อยู่ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ที่เหลือก็ไม่มีอะไรนะครับ ยกเว้น power up ที่ผมไม่ค่อยสนใจอะไรนะ เอาล่ะ ต่อไปแล้วก็จะมาบอกสาธิตนะครับในการหาเพชรแบบฉบับว่องไวอย่างรวดเร็วนะครับ วงเล็บแนวทาง ผมบอกคำเดียวเลยว่าคุณอาจจะต้อง advance หน่อยหนึ่งนะครับ เพียงคุณแค่มี tower สี่ ตัวนี้นะครับ มี EDJ Golden Juggernaut เอ็กซ์ ดับเบิลยู เอ็ม Terrain และ เอ เอ Terrain นะครับ เพียงคุณมีส่วนผสม สี่ ส่วนนี้ คุณก็จะสามารถลงระดับ Nightmare ได้แบบชิวๆผ่านแน่นอน ที่เหลือก็ปล่อยให้ทีมคุณจัดการไปนะครับ แต่หากคุณเล่นนานๆนะครับ คุณอาจจะปวดเคล็ดข้อ ปวดเคล็ดนิ้วมือนะครับ คุณจะต้องคิดซะว่าด่านนี้มันคือด่านออกกำลังกายนิ้วมือนะครับ โดยการบริหารข้อมือนิ้วนะครับ ผมบอกไว้ก่อนนะ ด่านอะไรวะมึงโคตรปวดนิ้วเลย หรือถ้าไม่มีปาร์ตี้จริงๆ ไม่อยากลงโซโล่ไม่อยากกด random นี่เลยคุณสามารถเดินไปที่ล็อบบี้ตรงนี้นะครับ เดินมาคนเยอะๆเลยนี่ โอ้โห ยิ่งล็อบบี้เยอะนะก็ยิ่งขลังนะ พิมพ์ไปเลยครับ บอกว่าหาตี้ครับ ภาษาไทยก็ได้ หรือจะเป็น invite me party nightmare นี่ตามนี้เลยนะ ง่ายๆนะ ผมบอกเลยนะ อาจจะไม่ได้ยากไม่ได้เย็นแสนเข็ญนะ แต่คุณอาจจะหาเพื่อนยากหน่อย ที่เหลือก็เป็นไปตามกระบวนการฟาร์มของคุณ ฟาร์มไปฟาร์มมา ฟาร์มจนไม่ได้หลับไม่ได้นอน โอ้โหปวดนิ้วมือมาก ขอไปนอนพักก่อน ใช่แล้วครับ ดรซีนอนน่ารักมากครับ
ไม่ไหวแล้ว